สวัสดีครับผมแอดมินเพจติ่งรถซิ่ง Society นะครับสำหรับวันนี้ผมมายืนกับ รถกระบะสีน้ำเงินคันนี้อ่าพอดีผมไปเจอน้องๆในใน Facebook นะอ่าผมก็เลยขอน้องเขามาถ่ายนัดวันวันนี้ บริเวณสถานที่นี้ที่ผมมาถ่ายก็คือเป็นเลียบมอเตอร์เวย์ ที่ลำลูกกานะครับอ่าคลองคลองเจ็ดโดยประมาณอ่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้เจ้าของมาแนะนำตัวกันก่อนครับ
สวัสดีครับ ผมบอมครับผม
อ่าบอมอ่าสำหรับคันนี้แนะนำเพื่อนๆหน่อยว่าตัวนี้มันเป็นรถปีอะไรอ่า
ปีอันนี้รถปีสิบสามครับผมสองพันสิบสาม
อ่า All New ปีสองพันสิบสาม
ใช่ครับ
เครื่อง สองจุดห้า
เครื่องสองสองพันห้าใช่ครับ
อ๋อเครื่องสองพันห้า
ครับ
อ่าเดิมๆเดี๋ยวมาดู ด้านข้างกันก่อน ปกติรถคันนี้เป็นสีอะไรอ่ะ
สีขาวมุกครับผม X Series สีขาว
อ๋อแต่ก่อนมันเป็น X Series สีขาวแล้วมาทำเป็นสี
ใช่ครับ น้ำเงินแก้ว
น้ำเงินแก้ว
มุกม่วง
อ๋อเหลือบม่วงอ๋อแล้วก็จะมี
ครับผม
คาร์บอนของของบอมทำคาร์บอนไปชิ้นไหนบ้างครับเนี่ย
ก็มีฝาหน้า
อ่าฝาหน้า
แก้ม
มีแก้ม
ฝาท้ายครับผม
ฝาท้ายอ๋อประมาณนี้
ครับ
แล้วก็ส่วน ตัวนี้ทรงนี่ของบอม หน้านี่โหลดเท่าไหร่
หน้านี่ไม่ได้โหลดเลยครับ
เดิมๆอ่า
เดิมๆแล้วก็หลังสาม
หลังสามนิ้ว
ครับผม
ดัดแหนบใส่กล่องโหลด
ใส่กล่องโหลด
อ๋อด้านหลังมาดูด้านหลังนะครับเพื่อนๆตัวนี้
ครับ อ่ารถใช้งาน
รถใช้งานตอนนี้เอาลงสามนิ้วใช่ไหม
<laughs> ครับผม
อ๋อแต่มันมันก็ยังเหลือเยอะอยู่เนาะ
ครับ
อ๋อใช้งานตัวนี้อ๋อมันเป็นแม็ก ที อี
ก้านตรง
ก้านตรงห้ารู ตัวนี้แปลงดุมหรือใส่อะแดปเตอร์
ใส่อะแดปเตอร์มาครับ
อ๋อตัวนี้ใส่อะแดปเตอร์ ยางเบอร์อะไรครับบอมตัวนี้
อ่าสองห้าห้าห้าสิบครับผม
สองห้าห้าห้าสิบทั้งหน้าและหลังเท่ากันไหม
ใช่ครับเท่ากัน
อ๋อก็คือมันจะเป็นเหมือนพวกเอ่อของยียีราฟแคะเนาะพวกนี้นะแต่เรามาใส่รถตัวเตี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือใช้งานด้วย
ใช้บรรทุกใช้บรรทุกขายของ <laughs> ครับ
อ๋ออ๋อบอมขายอะไรอยู่ทุกวันนี้
ขายปลาทูอยู่ครับผมปลาทูนึ่ง
อ๋อขายปลาทูนึ่ง
ตลาดชัชวาลคลองเจ็ด ครับ
อ๋อเพื่อนๆใครที่สนใจปลาทูหรือมาเดินตลาดที่ตลาดไหนนะฝาก
ชัชชัชวาลคลองเจ็ดครับผม
อ๋อมาที่แผงปลาทูได้เนาะตัวนี้
ครับผม
อ่ะแล้วส่วนโหลดไปแล้วหน้าไปแล้วอ่ะเดี๋ยวมาดูภายในดีกว่าเดี๋ยวพี่ขอเปิดนะ
ครับผมได้
อ๋อเปิดภายใน อ๋อเราจะรกๆหน่อยฝั่งนี้นะ
อันนี้เพิ่งจะไปซื้อของมา <laughs>
อ่ะแล้วอันนี้เป็นเบาะอะไรมั่งตัวนี้
เคอร์เคอร์กี้ครับผมแท้มอนซ่า
แทมอนซ่าผ้าแดง อ๋อแล้วก็มีตัวนี้เป็น
นาดี้
นาดี้คอบางเนาะตัวนี้
ครับ ครับผม
ธรรมดาแล้วก็จะมีวัดบูธหน้าสามสิบห้าตัวหนึ่ง อ๋อนอกนั้นก็เป็นเบาะเดิมๆภายในเดิมๆยังไม่มีอะไรมากมายเนาะคันนี้นะ
ใช่ครับ
สำหรับ ตัวนี้ทำไมถึงไม่ใส่คู่หนึ่งอ่ะ
อ่าแฟน <laughs> บ่น
แฟนบนแต่เราชอบ
ใช่ ใช่เลยได้แค่
อ๋อก็เลยต้องจัดตัวนี้ไปเลย
ข้างเดียวครับผม
อืมก็ถือว่าเป็นแนวทางของการแต่งนะแฟนชอบแบบนุ่มๆก็หานุ่มๆมา
ครับ
เออเราชอบแบบซิ่งๆเราก็ใส่ตัวนี้
ใช่ครับ
โอ้ทีเด็ดเลยใช้ได้เลยคันนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหน้าเนาะสำหรับของบอม อ่ะเดี๋ยวดูด้านหน้า อ่า หน้านี่มันมันไม่ใช่ all new แล้วนะเพราะว่าของเดิมเป็น all new แล้วตัวนี้เป็นหน้าหน้าอะไรตัดต่อยังไงเดี๋ยวบอมลองอธิบายให้เพื่อนๆฟังหน่อย
ใช่ครับ ครับเป็นหน้าสองพันยี่สิบครับผม
อืม
ไฟเป็นปีสิบเจ็ด
ไฟเป็น หนึ่งจุดเก้า ปีสิบเจ็ด
ใช่ปีสิบเจ็ด
อืม
กระจังยี่สิบ
กระจังยี่สิบ
แล้วมาตัดต่อ เป็นตัวเตี้ยกันชนตัวเตี้ย
อ๋อเราคือเราให้ช่างเขาตัดต่อเป็นตัวเตี้ย
หน้า ครับ
ก็คือตัวนี้เป็นของตัวสูง
กระจังกระจังตัวสูงใช่
กันชนล่างตัวสูงตัวนี้ของตัวสูงของปียี่สิบ
ครับผม
แล้วเรามาเลาะชายล่างใส่ให้มันเข้ากับแก้มกับไฟตัวนี้
ใช่ครับ
หมดไปกี่บาทเฉพาะไฟกับชุดหน้าเนี่ย
อืมผมซื้อมา แยกๆมาแล้วให้ช่างเขา
อืมหมด
ใส่ให้ประมาณ
หมดประมาณเท่าไหร่
ตีไปประมาณสองหมื่น
อืมสองหมื่นได้หน้านี้เลย
สองหมื่นกว่าๆใช่
อ่า สองหมื่นกว่าๆก็ก็คือสีชุดนี้ก็ไปทำพร้อมกันกับ
ใช่
กับตัวรถเลย
ครับผม
อืมสีนี่ทำมาจากอู่ไหนอ่ะบอม
อู่อ่าช่างมาร์คคลองสิบสองครับ
คลองสิบสองก็ถือว่าสวยเนาะตัวนี้
ครับ
ใช้ได้เลยอ่ะแล้วภายในห้องเครื่องเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอดูได้ไหม
ได้ครับมี
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอดูเลยห้องเครื่อง เปิดเปิดบานได้เลยใช่ไหม
ยังไม่ได้ ครับผม ไม่ได้ทำ <laughs> พี่ก็นี่
อ๋อ อ๋อภายในห้องเครื่องก็ยังเดิมๆอยู่ก็มีแค่
ใช่ครับ
ท่อแทนยางของอินเตอร์เนาะนอกนั้นแล้วมีข้างในได้มีหมกอะไรไหม
ไม่เลยครับ
ข้างในเป็น สองจุดห้า เดิมๆ
ใช่ครับ
เทอร์โบ
ครับผมบัวเดิม
โบเดิมหมดเลย
เดิมหมดเลย
อ๋อแล้วก็เปลี่ยนเป็นอินเตอร์กับชุดอินเตอร์ อ๋อเปลี่ยนแผงอินเตอร์ตัวนี้ด้วย
ครับผม
แล้วได้ remap ไหมคันนี้
แมปอยู่ครับ
อ๋อวิ่งดีไหม
แล้วก็ ใช่วิ่งดีครับแล้วก็คาร์ดก็เบียร์ซี
อ๋อเปลี่ยนคลัตช์แล้วก็เป็นคลัตช์เป็นคลัตช์อะไรนะ
ทองแดง ทองแดงครับผมเบียร์ซี
อ๋อคลัตช์ทองแดง บี อาร์ ซี อ๋อ แล้วก็มี remap ก็คือเอาขับสนุกดันสบาย
ใช่ครับ ครับผม
วิ่งไกลๆมันก็ไม่น่ากลัวเนาะถ้าทำ step แบบนี้
ไม่น่ากลัวครับ ครับ
อืมใช้ได้เลยอ่าหมดแล้วนะข้างนอกแล้วก็มีคาร์บ
ครับผม
square อ่าของบอมมีกระจกคาร์บ square นะลืมไปที่เราให้ดูไปตัวนั้น
ครับ
อ่าเรียบร้อยแล้วหมดแล้วอ่า สำหรับรถของบอมเนี่ยก็คือจะเป็นลงตัวนะครับเป็น หนึ่งจุดเก้า ไฟ หนึ่งจุดเก้า ชายล่าง ยี่สิบ แต่คันนี้เดิมๆมันเป็นเอ่อ ออนิวปี สิบสาม
ใช่ ปีสิบสามเป็น X Series ปีปีสิบสาม
อืม สวยงามเลยลงตัวก็คือรวมๆแล้วนี่ที่ทำไปหมดกี่บาทนี่บอม
อ่า สี่อ่า ประมาณห้าหมื่นครับ
ประมาณห้าหมื่นคือได้สภาพนี้เลยจากออนิว
ครับสีสีด้วยใช่
จากรถ All New สีขาวมีแค่แม็ก
ครับ
หมดประมาณห้าหมื่นได้สีได้หน้าแบบนี้เลย
ครับผม
ก็ถือว่าคุ้มนะ
ครับ
ถือว่าใช้ได้เลยเราเราไม่ต้องไปไปแปลงอะไรเยอะ
ใช้ ใช่ครับ
อืมนี่ได้หน่อยๆเราก็ได้แล้วอ่ะสำหรับ วันนี้ผมกับบอมก็จะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะอ่ะเราเพื่อนๆสามารถติดตามบอมได้จากช่องทางไหนอ่ะบอมบอกเพื่อนๆหน่อยฮะ
อ่าเฟซบุ๊กบอมสกายจุ๊บครับผม
บอมสกายจุ๊บอ่ะฝากฝากร้านที่บอมขายของด้วย
ใช่ อ่าร้านปลาทูนึ่งบอมปลาทูนึ่งครับผมเคหะ ลาด ตลาดชัชวาลคลองเจ็ดครับผม
อ๋อ อ่ะสำหรับของผมนะครับอ่าผมก็ขอฝาก ช่อง YouTube ติ่งรถซิ่ง Society เพจติ่งรถซิ่ง Society ด้วยนะครับฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะอ่าสำหรับวันนี้ผมกับบอมก็จะขอลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปต่อไปมีคันไหนมาให้ชมกันอีกเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปชมอ่าสำหรับวันนี้ จากกันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ